สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีตัวอย่างหนังไทยเข้ามาใหม่ หลังจากวัยเป้งนักเลงขาสั้นผ่านไป วัยหนุ่ม 2544 ก็ได้มาแล้วนะครับ กับตัวอย่างแรก กับวัยรุ่นขี้คุกคนคุก เรื่องราวจะเข้มข้นดุเดือดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อน นักแสดงชุดเดิมกับเรื่อง4king ทั้ง 1 ทั้ง 2 แต่เรื่องราวน่าจะไม่ได้ต่อกันนะ น่าจะเป็นคนละไทม์ไลน์เลย เพราะว่านักแสดงเนี่ยตัวละครในเรื่องเนี่ยคนละชื่อกันเลย
สุภาพสีเผือก
ผู้กำกับคนเดิม
บ้านมึงอยู่ฝั่งธนนี่งั้นมึงก็อยู่บ้านคลองเตยแล้วกัน
อยู่บ้านฝั่งธนวะเฮ้ย มีบ้านฝั่งธนกับบ้านคลองเตย
สงสัยอ่ะ
เอาละวะ หัวเรือเจอหัวเรือ
มึงรู้ว่านี้ใครใหญ่กูอย่ารู้เยอะอย่าคิดมากอย่าสร้างปัญหาอย่าต่อต้านกูจำไว้
จะต่อต้านกูทีมผู้สร้าง4king
เดทสวยอ่ะ ขอได้ปะ มองเฮียอะไรสัตว์
โคตรได้เลยวะ เป้อารักษ์
ช่วงนี้บ้านฝั่งธนแม่งเงียบๆเพราะวะ
พวกแม่งติ่มไงเฮีย
บ้านฝั่งธนเขาว่าเก่งนักเก่งหนาในฝั่งธนเนี่ย
มึงช่วยกูวะ เอากี่รูฝรั่ง
ในโซเชียลนี่เพียบเลยฝั่งธน
มึงล้ำเส้นแล้วนายเบียร์ สนใจล้างบางกับกูหน่อยเปล่า
สนใจล้างบางกับกูวะ
เมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
แล้วเจอกัน
เอาดิวะ เอาดิ โอ้โห ยกบ้านกันแล้วครับ ยกบ้านครับ ปิด ปิด ปิดกล่อง เอาดิ น่าดู วัยหนุ่ม 2544 28 พฤศจิกายนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับตัวอย่างหนังไทย วัยหนุ่ม 2544 วัยรุ่นคนคุกยกบ้านตีกัน หัวเรือปะทะหัวเรือ พ่อบ้านปะทะพ่อบ้าน ลูกบ้านอัดกันตะลุมบอลกันเละคุกอย่างแน่นอน ดราม่าจะเข้มข้นหรือเปล่าจากทีมงานผู้สร้าง4king ทั้งสองภาค น่าจะเข้มข้นมั้งก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ จากตัวอย่างเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวอะไรกับในเรื่อง4king ฟอร์มเด็กช่างยกพวกตีกันเลย อันนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งเลย นักแสดงตัวละครใหม่ชื่อใหม่ แต่หน้านักแสดงอาจจะยังคงเดิม เป้อารักษ์ก็มาแสดงแต่เป็นพ่อบ้านคลองเตยครั้งนี้ จ๋ายไททศมิตร อาจจะเป็นทางฝั่งธนหรือเปล่า แต่เป้เนี่ยคลองเตยแน่นอน คุณเลือกฝั่งเอาว่าคุณจะอยู่ฝั่งธนหรือฝั่งคลองเตย รอติดตามชมกันวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ